You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนครับผมก็เมื่อวานเนี่ยมี post result meeting ของตัวคาราบาวนะครับ หลักๆเนี่ยเรามีมุมมองเป็นบวกในขาของ gross profit margin นะครับ หนึ่งเลยเนี่ยคือบริษัทแจ้งว่าตัว gross profit margin ไตรมาสสี่ของ branded product ที่ออกมาต่ำมากเนี่ย เป็นเพราะว่ามี one time item นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูเฉพาะ normalized จี พี เอ็ม จริงๆเนี่ยก็ลงแต่ว่าถือว่าดีกว่าที่เรา มองไว้นะครับ สองเลยเนี่ยบริษัทนะครับก็มีการปรับ ลด ตัว trade rebate หรือว่า trade discount ให้กับลูกค้านะครับ ที่ที่ trade discount ที่เคยให้กับลูกค้านะครับตรงนี้เนี่ยเริ่ม effective ตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการ imply ว่า เอ เอส พี เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็อยู่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเลยเนี่ยบริษัทกำลังพิจารณาว่าจะล็อก จะทำสัญญาล็อกราคาอลูมิเนียมนะครับ เพื่อที่จะ fix ราคาไม่ให้มันขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยเราเรามองค่อนข้างเป็นบวกนะครับก็หลักๆเนี่ยจากการที่บริษัทมีการ ปรับ เอ เอส พี ขึ้นได้นะครับเราก็มีการปรับกำไรขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ target price ใหม่ของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับก็ เรา ตรงนี้เนี่ยถือว่า upside ก็เปิดขึ้นมานะครับเราก็เลยแนะนำปรับคำแนะนำขึ้นเป็น outperform นะครับก็หลักๆเนี่ยเป็น core trading บน gross profit margin outlook ที่ดีขึ้นครับผม
ครับ <coughs> อ่ะมาคุยกันใน สามสี่ ประเด็นครับบิ๊กก็คือเราดูในก่อนที่เราจะมาพูดถึง
ครับ
blended ของ holding company อ่า gross margin เนี่ย มันก็จะมีทั้งทั้งในแง่ของสัดส่วนรายได้แล้วก็ต้นทุนนะครับอ่าต้นทุนเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของน้ำตาลกับอลูมิเนียมนะครับ
ครับผม
อ่ารายได้หลักเราเนี่ยก็จะมีในจีนในไทยแล้วก็ ซี แอล เอ็ม บี นะครับอ่าให้บิ๊กลองพูดไปในทีละประเด็นหน่อยครับว่าเมื่อวานนี้ที่
อือฮึ
meeting เนี่ยมันมีการ defense กันเรื่องนี้ออกมาในทางไหนยังไงบ้าง แล้วผู้บริหารมองยังไงครับ
อ๋อครับผมก็ เริ่มที่เรื่อง gross profit margin นะครับ จริงๆเนี่ยเขามองเขามองว่าขั้นต่ำเนี่ยควรจะทำได้ระดับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันอันนี้คือของตัว branded product นะครับ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ยเขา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 มองผลกระทบจาก ก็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 เรียกว่าตรงเนี้ย <coughs> มี factor in ผลกระทบจากอลูมิเนียมแล้วก็ตัวน้ำตาลไปแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็มีการคำนวณนะครับก็เราก็มีการ factor in เรื่อง cost ที่เพิ่มขึ้นพวกนี้แล้วก็ factor in ตัว เอ เอส พี ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเรามองว่า gross profit margin ของตัว branded product เนี่ย จะทำได้ถึงระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าที่ บริษัทให้ guidance ว่าอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ส่วนเป้าของตัวรายได้นะครับก็เป้ารายได้รวมเนี่ย เมื่อวานบริษัท ไม่ได้แจ้งนะครับแต่ว่าอันนี้เมื่อวานผมเห็นเขาให้สัมภาษณ์ว่าเป้ารายได้รวมเนี่ยปีนี้น่าจะโตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ย มาจากธุรกิจ distribution นะครับซึ่ง พวกการ distribution เข้า เหล้าขาวหรือว่าโซจูของเขาค่อนข้างขายดีมากนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็เขา expect ยอดขายในจีนจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนพวก ซี แอล เอ็ม วี ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวแล้วก็เติบโตนะครับเขาก็ให้กรอบกว้างๆนะครับว่าน่าจะโตได้ระดับ double to triple single digit growth ครับผม
อืมโอเคครับอ่ะแล้วถ้าดูทรงภาพแบบนี้เนี่ยนะครับตัวจากเดิมเนี่ยที่เรามีมุมมองว่าโอสถสภาน่าจะยังเป็นภาพที่ฟื้นตัวแล้วก็โดดเด่นกว่าคาราบาวเนี่ยตอนนี้เราคิดว่ามันคือ gap มันแคบลงไหมครับหรือว่าตอนนี้มันพอๆกันละสำหรับสองตัวนี้
จริงๆเนี่ย ผมยังชอบตัวโอสถสภามากกว่านะครับ
โอเค
ตัวคาราบาวเนี่ยเราเลือกเป็น short term trading นะครับก็มองว่าตัวประเด็น gross profit margin เนี่ยเป็น catalyst ระยะสั้นนะครับแต่ว่า
อืม
ระยะยาวเนี่ย ตัวคาราบาวเรายังมีมุมมองค่อนข้าง cautious อยู่นะครับก็หลักๆเนี่ยก็คือตัวเซลล์ของกัมพูชาที่ ยังยังต้องรอดูนะครับว่ามันมันจะฟื้นจริงไหมนะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เนี่ยมัน drop ลงต่อเนื่องเลยนะครับ
อืม
อีกอันนึงเนี่ยก็คือตัวจีนนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าตลาดมีการคาดหวังว่ามันจะโตเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็ต้องรอดูว่ามันจะมาตามนัดไหมนะครับ ส่วนของโอสถสภานะครับ ระยะสั้นเลยนะครับผมมองว่าตรงนี้เขามีโอกาสที่จะทำแบบเดียวกันนะครับก็ อาจจะเป็นเป็น catalyst ของโอสถสภาใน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 ช่วงระยะสั้นนะครับ แล้วก็ผมมอง earning upside ของโอสถสภาเนี่ยน่าจะมีมากกว่านะครับเพราะว่าการรุกตลาดกัมพูชาเนี่ยก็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 ดู success นะครับแล้วก็
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในตลาดในประเทศอะไรพวกนี้เขาก็เป็น ผู้ที่ gain market share ด้วยนะครับ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางบิ๊กมากครับ
ประมาณนี้ ผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวท่านถัดมานะครับเชิญพี่ปุ๊เข้ามาพี่ปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเคเชิญเลยครับสำหรับตัว SPRC
ครับผมยัง maintain outperform นะครับ target price สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ งบเมื่อวานนี้ออกมาเนี่ย beat ที่เรา forecast ไว้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ออกมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ ดีขึ้น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ดีขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Q on Q นะครับ งบเนี่ย beat เราไป หกเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทเนี่ยหลักๆมาจาก จี อาร์ เอ็ม นะครับที่ดีกว่าที่คาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนต์นะครับมาอยู่ที่ หก เหรียญนะครับในขณะที่ เราคาดไว้ที่อยู่ประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด นะครับโดย อันนี้เป็นเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้ core earning เนี่ยดีกว่าที่เราคาดไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับออกมาอยู่ที่ประมาณสักเก้าร้อย ล้าน นะครับ โดยในแง่ของ refinery operation เนี่ย run เท่ากับที่เราคาดนะครับก็คือประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบ เค บี ดี นะครับดีขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยงบทั้งปีเนี่ยเลยออกมาอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันแปดร้อย ล้านนะครับดีขึ้นจากปีที่แล้วที่เป็น net loss นะครับ หกพัน ล้าน แล้วก็สูงกว่าที่เราคาดประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้วยงบที่ดีเนี่ย สี่ คิว หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเนี่ยตอนนี้เนี่ย retain earning ของ ตัว SPRC เนี่ยกลับมาเป็นบวกเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเก้า ล้านสามสิบเก้า ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SPRC ประกาศจ่าย dividend เลยนะครับแต่ว่าก็จ่ายไม่เยอะนะครับ payout สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ดจุดแปดห้า สตางค์ต่อลิตรเอ่อต่อต่อหุ้นนะครับคิดเป็น yield เนี่ยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ็กซ์ ดี เนี่ยอยู่วันที่ เจ็ด มีนาคม แล้วก็ จ่ายจริงวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ มุมมองในไตรมาสแรกเนี่ยนะครับเชื่อว่า core earning เนี่ยจริงๆดีขึ้นนะครับเพราะว่า จี ไอ เอ็ม เนี่ยดีขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ utilization rate เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ยขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เค บี ดี นะครับน้ำมันเนี่ยด้วยจากการที่ว่าเนี่ยเกือบร้อยเหรียญละ inventory gain น่าจะ ก้อนใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย net profit ไม่รวม extra item เนี่ยควรจะดีขึ้น แต่เนื่องจากมี oil spill นะครับเข้ามานะครับเชื่อว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะ book ในไตรมาสแรกนะครับแต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไปต่อเนื่องไปไตรมาสสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้รวมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ oil spill ไปแล้วประมาณ สองพัน ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามันไม่เกินตรงนี้อยู่แล้วนะครับในแง่ของค่าความเสียหาย เพราะว่าส่วนใหญ่มี insurance cover ไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นค่าเสียหายที่ที่นอกเหนือ insurance cover นะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยยัง Retrade ตัว outperform นะครับ target price สิบเอ็ดจุดห้า นะครับเราเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ย worst case ที่สุดก็ลงมาเทรดอยู่ที่ หนึ่ง เท่า book นะครับซึ่ง หนึ่ง เท่า book เนี่ยก็ก็เหลือ downside อีกประมาณสัก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเอ่อห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย downside limit แต่ upside เปิดก็เลยยัง retrade ตัว outperform นะครับราคาหุ้นระยะสั้นอาจจะซึมๆนะครับเพราะว่า ตราบใดที่ค่าใช้จ่ายยังไม่ถูก book นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ overhang นะครับ operation ของ เอส พี เอ็ม ยังกลับมาไม่ได้มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมนะครับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสาม สามเดือนข้างหน้าเนี่ยหุ้นอาจจะ ออก sideway ไปก่อนนะครับแต่เชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยตัว
อืม
industry cycle เนี่ยน่าจะดีนะครับเป็น up trend ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าก็เลยยัง retrade ตัว outperform สำหรับนักลงทุนที่เป็นระยะยาวครับ
ครับพี่ปุ๊กครับแล้วถ้าเราโอเคเราเห็นภาพหมดละนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปเป็นตัว SPRC หรือแม้กระทั่งตัวบางจากอย่างเงี้ยสมมติว่าเอาเป็นนักลงทุน trading ระยะสั้นๆแล้วกันนะครับสามเดือนอ่าในช่วงของเดือนมีนาเมษาเนี่ยนะครับพี่ปุ๊คิดว่าเอาตัวไหนดีครับ
ต้องถ้าถ้าระยะสั้นๆเนี่ยต้องยอมรับว่าบางจากเนี่ย strong มากนะครับเพราะว่า
โอเค
หนึ่งเลยอ่ะทุกตัว จี อาร์ เอ็ม ดีหมด นะครับ utilization rate เนี่ยเพิ่มขึ้นหมดนะครับแต่บางจากเนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าเขามีธุรกิจ
อืม อืม
อี แอนด์ พี อยู่ที่ยุโรปนะครับอยู่ที่ North Sea ซึ่ง part หนึ่งเนี่ยนอกจากก็คือ อี แอนด์ พี เนี่ยจะได้ benefit จากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นแล้วไอ้ตัว อี แอนด์ พี ของบางจากเนี่ยดันมีแก๊สด้วยนะครับถึงถึงแม้ว่า part จะไม่ใหญ่เนี่ยแต่ว่าราคาแก๊สในยุโรปเนี่ยมันขึ้นไปสามสิบเหรียญต่อล้าน บี ที ยู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวราคาแก๊สที่สูงตรงนี้แหละจะทำให้ในแง่ของงบของบางจากเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่น นะครับที่โอเคแหละคนอื่นก็
อืม
จี อาร์ เอ็ม เพิ่มขึ้น utilization rate เพิ่มขึ้นบางจากก็ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ตัวที่จะทำให้ฉีกคือเรื่องของธุรกิจเอ่อ อี แอนด์ พี ครับ
โอเค ได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางเออพี่ปุ๊ครับผมลืมเออมีอีกประเด็นหนึ่งอยากถามพี่ปุ๊ว่าในกรณี อ่าอัปเดตสถานการณ์รัสเซียนิดนึงครับพี่ปุ๊แต่คือตอนนี้มันมี สองสาม เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยอยากจะถามพี่ปุ๊ว่าเอ่อพี่ปุ๊คิดว่าการรอบนี้นะครับในสถานการณ์ที่มันมีความตึงเครียดแบบนี้แล้วก็เรื่องที่สองเรื่องข้อตกลงทางอิหร่านที่ตอนนี้เริ่มกลับมามีพูดการพูดอีกแล้วเนี่ย ถ้าข้อตกลงทางอิหร่านบรรลุเนี่ยน้ำมันมันก็จะมีโอกาสปรับตัวลงในขณะเดียวกันถ้าปะทุขึ้นมาในฝั่งของรัสเซียกับอเมริกาก็จะเป็นปรับตัวขึ้นแล้วก็นับจากราคาปัจจุบันตอนนี้เอาเลขกลมๆเลยคือหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้พี่ปูคิดว่าไปต่อไหมครับหรือว่าพอแค่นี้
คือตาม correlation ระหว่างไอตัว OPEC spare capacity กับ กับราคาน้ำมันเนี่ยมัน indicate นะครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ นะครับส่วน correlation ระหว่าง โอ อี ซี ดี Oil Inventory นะครับกับราคาน้ำมันเนี่ยมัน indicate ว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็โอเคแหละก็อาจจะมีอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ upside นะครับของราคาน้ำมันนะครับก็ก็ let profit run กันไปนะครับ ส่วนส่วน ถ้าอิหร่านกลับเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าราคาน้ำมันน่าจะปรับตัวลดลงแต่ว่ามันถามว่าลงไปเยอะไหมมันก็จะลงไม่เยอะนะครับเราเชื่อว่าจะลงไปอยู่ในระดับสัก แปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแต่แต่ถ้าในแง่ของ worst case เนี่ยถ้ามีการ sanction อิหร่านเนี่ยเอ่อ sanction ไอตัวรัสเซียเนี่ย ซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้สามารถแทนรัสเซียได้ทั้งในส่วนของน้ำมันและแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่า ราคาน้ำมันอาจจะ overshoot ขึ้นไปได้บ้างนะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าการ sanction จะไม่เกิดขึ้นจริง นะครับ
อืมโอเคได้ครับพี่ปุ๊แล้วมาขออีกกรณีหนึ่งได้ไหมครับพี่ มันเราเริ่มเห็นราคาแก๊สที่มันดันขึ้นมาแล้วล่าสุดเนี่ยถ่านหินก็ดันขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่ปูคิดว่า
ครับ
<coughs> speculate buy บ้านปูถ้ามีคนถามมาแบบนี้พี่ปูตอบยังไงดีครับ
เอ่อ speculate บ้านปูก็ก็ทำได้ครับเพราะว่างบเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับเพราะว่างบเนี่ยในเชิงของเอ่อเอ่อค่าเงินบาทที่เริ่มอ่อนค่าเนี่ยนะครับงบมันจะเป็นผลบวกต่อเอ่องบบ้านปูนะครับเพราะว่าเขาใช้ ยู เอส functional currency แต่ว่าเขากู้เป็นบาทนะครับมันจะมี เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ gain เข้ามานะครับในขณะที่ราคาถ่านเนี่ยมัน sustain high อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย core earning มันดีอยู่แล้วแก๊สในอเมริกาเนี่ย ก็ก็ก็อยู่ในระดับสูงเหมือนกันสี่เหรียญกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมี hedging บางส่วนเนี่ยแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ไม่ได้ hedge ไว้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นก็จะได้ tailwind นะครับจากจากในเรื่องของราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นถ่านหินหรือว่าราคาแก๊สที่สูงครับ
อืมโอเคได้เลยครับพี่ปุ๊ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคเรามาต่อกันในฝั่งของรายอ่าอ่า property กันนะครับสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับผม
ครับก็วันนี้เดี๋ยวให้พี่โจอัปเดตตัวศุภาลัยแล้วก็ เอ พี ครับ
ครับ ก็สำหรับ เอ พี นะครับ เป็น Earnings Review แล้วก็ Analyst Meeting นะครับ เรายัง maintain outperform rating เรามีการปรับ target price ขึ้นเป็น สิบสอง บาทนะครับ จากเดิมที่ สิบ บาท เจ็ดสิบ นะครับ หลังจากที่มีการปรับประมาณการกำไร ในปีนี้และปีหน้าขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ตรงนี้เนี่ยมาจากในส่วนของแผนธุรกิจในปีนี้ของ เอ พี ที่ aggressive กว่าที่เราเคยประเมินไว้นะครับ ณ จุดนี้เนี่ยเรายังประเมินว่า เอ่อ เอ พี นะครับยังอยู่ใน pace ของการที่จะสร้าง new high ของกำไรรายปีอย่างต่อเนื่องไปได้อีกหลายปีนะครับ ในส่วนของ คิว สี่ เนี่ยกำไรออกมาที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ตรงนี้ in line กับที่ทั้งเราแล้วก็ Bloomberg Consensus คาดไว้นะครับ ในรายละเอียดทั้ง top line margin ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ แตกต่างอย่างจากที่เราคาดอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็ไม่ขอลง detail แล้วกัน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่า คิว สี่ เนี่ยแม้ว่า คิว สี่ จะเป็นกำไรที่ต่ำที่สุด ของปีที่แล้วในราย quarter ของ เอ พี แต่ว่าก็เพียงพอ ที่จะทำให้กำไรทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยโตได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น new record high ที่ สี่พันห้าร้อย ล้านนะครับ ซึ่งหลังประกาศงบเนี่ย เอ พี ก็มีการประกาศปันผลที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบ พฤษภานะครับ ให้ current yield ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในส่วนของของข้อมูลใน analyst meeting เนี่ยก็เอ่อ sense ของเราก็คือว่าผู้บริหารค่อนข้างมั่นใจ กับสถานะของตัวเองนะครับ ที่เขาเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ย มีการปรับตัวเองมาตลอด ทั้งในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับ การซื้อที่ดินมา แล้วก็เตรียม segment ใหม่ๆ ในการที่จะเข้าไปสู่ตลาดนะครับ line up ของโครงการใหม่ที่จะเปิดในปีนี้เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ย เพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ย ในส่วนของเขาเองเนี่ยตอนนี้มีโครงการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่พร้อมนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นระดับการเปิดตัวโครงการที่สูงที่สุดเราไม่เคยเห็นใครเปิดปีหนึ่ง เจ็ดแปดหมื่นล้านขนาดนี้นะครับ ซึ่งจากสิ่งที่เขาทำการบ้านมาหนักเนี่ยแล้วก็ so far response ดีเนี่ย pre-sale เดือนครึ่งของตัว เอ พี ที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้าน ซึ่งก็ถือว่าสูงมากนะครับ โต หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีละ ที่เขาตั้งเป้า pre-sale ไว้ที่ ห้าหมื่น ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตาม pace แบบนี้เนี่ย pre-sale คิว หนึ่ง ของ เอ พี คงจะเกินหมื่นล้านไปค่อนข้างมากพอสมควร ซึ่งตรงนี้ เอ พี ไม่เคยทำเกินหมื่นล้านต่อไตรมาสเลย เพราะเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในมุมของตัวโมเมนตัมเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การเปิดตัวโครงการใหม่อาจจะยังเปิดไม่ได้เยอะมาก เปิดไปแค่ สาม ตัวเองนะครับ ในช่วงมกรา เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเขายังมีอีกหลายสิบโครงการที่จะเปิด เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่า สถานะของของ เอ พี ตอนนี้เองเนี่ย ในการกิน market share ของตลาดเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบคู่แข่งพอสมควรนะครับ ก็ยังคงชอบ เอ พี นะครับ target price ใหม่อยู่ที่ สิบสอง บาทครับบอมครับ
โอเคนะครับพี่โจแล้วผมถามนิดนึงครับเอ้ยโทษทีงั้นเอาศุภาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวไปพูดทีเดียวต่อครับ
ได้ครับโอเค ได้ครับสำหรับศุภาลัยเนี่ยเป็นงบนะครับออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ เรายัง maintain outperform นะครับ target price ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับกำไรออกมาที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตรงเนี้ยดีกว่าที่ทั้งเราแล้วก็ตลาดคาดเนี่ยประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ในรายละเอียดเนี่ย top line margin equity income เนี่ย in line แต่ว่าส่วนที่ต่างกันก็คือว่าตัว เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยเขาบริหารได้ดีมากนะครับ ต่ำกว่าที่เราคาดตั้ง สองร้อย ล้าน แล้วก็ในส่วนของ Other Income เนี่ยสูงที่เราคาดกว่าที่เราคาดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โดยใน เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเกิดจากในเรื่องของการ delay การเปิดตัวโครงการใหม่จากปีที่แล้ว คิว สี่ เยอะนะครับ เพราะเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายการตลาดบางส่วนที่มันเป็น matching principle ทางบัญชีเนี่ยที่มันมีการเอาออกแล้วก็จะมารับรู้ใน คิว หนึ่ง แทนนะครับ ขณะที่ตัว Other Income เนี่ยมาจากดอกเบี้ยรับจากเงินลงทุนในในออสเตรเลียนะครับที่เข้ามาในไตรมาสนี้พอดี แล้วก็มีในเรื่องของตัวเงินริบเงินจองลูกค้า ซึ่งไตรมาสไหนมีการโอนกรรมสิทธิ์เยอะ นะครับก็จะมีการยกเลิก cancel แล้วก็มีการริบเงินเพิ่มเติมขึ้นจากระดับปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ Other Income เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไตรมาสนี้เนี่ยรายได้ของศุภาลัยโอนได้ดีมาก อย่างที่เราเคยบอกไปว่าโอนใน คิว สี่ ค่อนข้าง smooth เพราะเนี่ยทั้ง backlog โครงการคอนโดใหญ่ สาม โครงการนะครับ แล้วก็แนวราบที่มันเป็น pent up อ่าเป็น delay effect จาก คิว สาม ที่มันมีการหยุดก่อสร้างไปเนี่ย มันรับรู้ Q นี้เต็มๆ เพราะฉะนั้น Q เนี้ย เป็น Q ที่ศุภาลัยมีรายได้เกินหมื่นล้านเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูง แล้วก็ด้วยกำไร คิว สี่ ที่ดีแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้ทั้งปีเนี่ยศุภาลัยมี all time high สำหรับตัว earnings นะครับที่ เจ็ดพัน ล้านนะครับ แล้วก็คิดว่า เจ็ดพัน ล้านเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุด ของ property developer ในปีที่แล้วแล้วนะครับ ตอนแรกเราคิดว่า ศุภาลัยอยู่ที่ หกพัน หกพัน หกพันสี่ หกพันหก นะครับ Land and House อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย อะไรทำนองนี้ แต่ตอนนี้พอเขาขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน เนี่ย เราคิดว่า Land and House ไม่น่าถึงนะครับ ก็น่าจะเป็นปีแรกที่ศุภาลัยเป็นเบอร์หนึ่งในมุมของ bottom line ของตลาดนะครับ ซึ่งหลังประกาศงบเนี่ย เขามีประกาศออกมา สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือปันผลนะครับ ก็มีการประกาศออกมา เจ็ดสิบห้า สตางค์สำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังนะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เรื่องที่สอง อันนี้ก็เรื่องสำคัญอีกอันนึง ก็คือว่าเขามีการประกาศว่าจะมีการขายหุ้นที่ซื้อคืนมานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านหุ้น
อืม
นะครับก็คือเป็น
อืม
Treasury Stock เนี่ย เอ่อเข้าสู่ตลาดนะครับ
อืม
ก็จะขายในช่วงวันที่ แปด มีนาถึง เก้า กรกฎาคมนะครับ ตรงนี้ remark ไว้นิดนึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านหุ้นเนี่ย มันก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นจดทะเบียนของตัวศุภาลัยที่สองพันหนึ่งร้อย
เยอะมาก
ล้านก็ ก็ไม่น้อย
อืม อือฮึ
ต้นทุนของศุภาลัยเขาก็เปิดเผยนะครับอยู่ในหมายเหตุประกอบงบไปดูกันได้ สิบห้าบาทสามสิบเก้า ก็ถือว่าซื้อได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะ make profit ได้บนสถานการณ์ในปัจจุบันนี้แต่ว่าโอเคในมุมของการลงทุน trading ก็อาจจะมี selling pressure ค่อยๆ ทยอยออกมาบ้างนะครับเรื่อยๆนะครับรินในระยะเวลาประมาณสัก สี่ห้า เดือนตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่สามที่ประกาศออกมาก็คือในเรื่องของการยกเลิก แผนการขายศุภาลัยแกรนด์ทาวเวอร์ที่พระรามสามเข้าศุภาลัย อาร์ ที นะครับแล้วเขาก็ยกเลิกการจัดตั้งศุภาลัย อาร์ ที คือเป็น REIT ตัวใหม่ของเขาเนี่ยขึ้นมานะครับก็คือยกเลิกเพราะว่าดูสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้เอื้อในการที่จะทำ ธุรกิจประเภทนี้ในตอนนี้นะครับอันนี้คือเป็นสามเรื่องหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของเราเองเนี่ยศุภาลัยก็ดูกำไรปีที่แล้วน่าตื่นเต้นนะครับแต่ว่าอาจจะนำมาสู่
อืม
growth ในปีนี้ที่อาจจะดูด้อยกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าฐานสูงแล้วก็มีการรับรู้รายได้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับและถ้าดู backlog ที่ยกมาปีนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเทียบกับต้นปีปีที่แล้วที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาต้องออกแรงเยอะในส่วนของแนวราบเพราะเนี่ยการที่ศุภาลัยจะ growth ปีนี้ได้ต้องออกแรงกับตัวแนวราบเยอะมากๆนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อต่อไปนะครับก็ในเชิงพื้นฐานเราก็เป็น outperform นะครับ target price ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับบอมครับ
คือถ้าดูทรงแบบนี้พี่โจกำลังจะบอกว่าศุภาลัยที่ทำได้ดีมาตลอด ปีนี้อาจจะเจอฐานสูง แล้วก็จะเจอแรงกดดันจากการขายหุ้นคืน เพราะฉะนั้นราคาหุ้นอาจจะแบบเริ่มกลับมาแกว่ง sideway นะครับ อาจจะความสนใจอาจจะน่าลดลงนะครับ
ครับ
ส่วน เอ พี ก็ยังดีต่อ ผมก็จะอย่างนี้ถูกไหมครับพี่
ใช่ครับถูกครับ
โอเค พี่โจครับ รบกวนสั้นๆนิดนึง เพื่อไม่ไม่แน่ใจว่าพี่โจอาจจะมีข้อมูลอาจจะเตรียมทันหรือไม่ทัน เพื่อเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทาง
อ๋อ
Origin นะครับ ได้มีการประกาศเข้าซื้อกิจการโรงแรมนะครับ จากทาง The Erawan Group เนี่ยนะครับ พี่โจมีข้อมูลพอเตรียมทันไหมครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งว่ามองตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
<laughs> ได้ครับก็ได้ได้คุยกับผู้บริหารมาแวบๆนะครับเขาประชุมอยู่ก็อาจจะได้ข้อมูลมาไม่ได้เยอะมากนะครับเอ่อ Origin ก็บริษัทย่อยของเขาก็คือ One Origin Hospitality นะครับประกาศก็ซื้อเอ่อโรงแรมสามแห่ง จาก The Erawan Group นะครับก็คือเป็น Ibis ภูเก็ตกะตะ Ibis หัวหินแล้วก็ Ibis Style กระบี่อ่าวนางนะครับซึ่งก็พี่ก็ไปหาข้อมูลมาว่าอย่างกะตะเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบแปด ห้องนะครับหัวหินสองร้อยห้องแล้วก็กระบี่เนี่ยสองร้อยหกห้องรวมเป็นหกร้อยหกสิบสี่ห้องนะครับเอ่อในในใน Press Release เนี่ยเขาไม่ได้มีการบอกว่าใช้เงินเท่าไหร่แต่เท่าที่เราถามบริษัทไปเนี่ยก็มีการเปิดเผยมาว่าน่าจะอยู่ในในใน range กรอบประมาณสักพันล้าน นะครับ
อืม
บวกลบนะครับซึ่งพันล้านถ้าเรามาหารในมุมของตัวห้องเนี่ยก็คือล้านหก นะครับก็ถือว่าซื้อมาในมุมของคนซื้อนะในข้อมูลของเราเดี๋ยวต้องไปถามคนขายอีกทีหนึ่งนะครับว่าว่าว่า
อืม ครับ
book value อะไรเป็นยังไงแต่ว่าในมุมของเราเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ถ้ากูดูทำเลของของสามโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นอยู่ในเขาเรียก
อืม
tourist destination ที่สำคัญของแต่ละพื้นที่เลยที่กะตะนะครับที่หัวหินนะฮะ ไอบิสหัวหินก็แบบ ติดกับซิคาด้าเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ ไอบิส กระบี่อ่าวนางก็เป็นแบบใกล้ๆกับเขาเรียกแลนด์มาร์คของตัวกระบี่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าซื้อซื้อมาดีนะครับแล้วก็ในมุมของการซื้อเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใช้การประเมินราคา แบบทั้ง replacement cost แล้วก็ในเชิงของ income approach นะครับก็เชื่อว่าคนซื้อไม่น่าจะซื้อแพงบนสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยนะครับแล้วก็อนาคตก็ จริงๆมันอาจจะไม่ได้เพิ่ม อะไรให้กับบริษัทในระยะสั้นเพราะดูสถานการณ์การท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไม่ได้ดีมากแต่เมื่อมันกลับคืนมาเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในพอร์ต
อืม
ของธุรกิจที่เป็น hospitality ของตัว Origin ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยเขาเตรียมที่จะจดทะเบียน ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ spin off ตัว One Origin ของเขาเนี่ยเข้ามาในตลาดเนี่ยถ้าอย่างเร็วก็คือปีนี้ถ้าท่องเที่ยวกลับมาเร็วแต่ถ้าอย่างช้าก็คือปีหน้าเขาก็มีการ appoint ตัว เอฟ เอ อะไรที่เป็น แบงก์สีม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็เชื่อฝีมือเขาได้ในมุมตรงนั้นแล้วก็ในการ
อืม
structure ต่างๆแล้วก็ ด้วยด้วยการที่ Origin ค่อนข้างที่ hybrid นิดนึงเนี่ยคงจะไม่ใช่เป็น pure แบบ tourist ก็คงจะมีแบบ investment property มีอะไรต่างๆที่รวบรวมเข้ามาในบริษัทนี้ที่ทำให้เขาดูน่าสนใจแล้วก็มีการตั้ง REIT อะไรด้วยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าราคาที่ซื้อมาไม่แพงนะครับแล้วก็จะเพิ่ม value ให้กับบริษัทในระยะยาวแต่ว่าระยะสั้นอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรเท่าไหร่ครับ ก็อาจจะมีสองโรงแรมแรกอาจจะมีผลประกอบการที่อาจจะยังไม่ได้เป็นกำไรนะครับแต่ว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นกำไรแล้วนะครับก็
อืม
ในเบื้องต้นมีประมาณนี้ครับอย่างที่ครับ
โอเค พี่โจ้ครับผมถามนิดนึงครับ คือ เอ่อ แล้ว Origin เขาจะมีการอ่า ออก ออกงบการเงิน แล้วก็มีการเรียกนักวิเคราะห์ประชุมวันไหนนะครับพี่
ก็ถ้าดูตามแผนของ ตัวบริษัทเนี่ยในส่วนของการแถลง
อืม
ในส่วนของการประกาศ งบการเงินเนี่ยบริษัทก็มีแผนอยู่ในวันที่ยี่สิบแปด นะครับก็ยี่สิบแปดนี่วันวันวันศุกร์เนาะ
โอเค จันทร์หน้า
วันศุกร์นี้
จันทร์หน้าพี่
นะครับเอ่อโทษทีวันจันทร์หน้าใช่ครับวันจันทร์หน้า
อ่า
แล้วก็มีการ เป็นการแถลงแผนทั้งกับ Press แล้วก็กับ Analyst วันที่หนึ่ง มีนาครับ
โอเค โอเค ได้เลยครับพี่โจประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ